สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ Rak พาเที่ยวยังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ นะครับ ก็จะมาชมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ พันมือนะครับ แล้วก็จะไปซื้อข้าวหลามนะครับ ไปเลยครับ
ร้านแม่รวยนะครับข้าวหลาม อันนี้ร้อยหนึ่งนะป้าเนาะ
จ้า
ร้อยหนึ่งถุงละร้อยอืมแบบถ้วยนะครับ มีช้อนตักด้วยออันนี้นะครับเนี่ย
อ่าอย่างยาวอันนั้นไม้โชว์ลูกเลยข้างบนจ้า
อ๋อไว้โชว์อ๋อไว้ไว้ข้างบน
เอ่อมีสามมีจัมโบ้มีสี่ร้อยมีห้าร้อยลูกมีสี่ร้อยมีห้าร้อย
จัมโบ้ จัมจัมจัมโบ้นี่
จัมโบ้ไม้ละสี่สิบบาท
อ๋อสองอันร้อย
สองร้อย
อ๋อสองร้อยอันนี้สี่อันร้อย
สี่ร้อย แล้วก็มีห้าร้อย
ห้าร้อยโอ้ข้าวหลาม
วันนี้ไซส์สามคนก็เหมาหมดแล้ว
<coughs> ครับ
มันจะมีสามพันร้อยด้วย
ครับผม นี่ถุงละสองร้อยมีฮะอุ้ยครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมันเป็นไม้โชยพี่เก็บเอง
ครับผมครับผมร้านแม่รวยนะครับนี่ครับได้มาแล้วครับข้าวหลามแล้วยังมีขนมขนมจากด้วยใช่ไหมครับ
ขนมจากอันนี้ขนมจาก
อ๋อขายยังไงครับขนมจาก
จากสี่มัดร้อยจ้ะ
สี่มัดร้อยโอ้แม่รวยนะครับอืม
จ้า ชิมไหมลูกชิมได้นะ
ครับนี่ครับก็แวะผ่านมานะครับ มาชมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ นะครับ แล้วก็มาเติมน้ำมันเทียนนะครับ นี่ครับ ยังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเลยนะครับ นะครับ ชมความงดงามนะครับ นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับ ครับนี่ครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับพันมือนะครับ งดงามมากครับ สำหรับผู้ที่มาสักการะนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเทียนนะครับ ครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับนี่ครับด้านนอกนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ